ถ้าเราพูดถึงไดโนเสาร์อย่างแรกที่ทุกคนจะนึกออกก็คือทีเร็กซ์กันใช่ไหมครับ หรือไม่ก็สิ่งมีชีวิตตัวใหญ่คอยาว ซึ่งคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าไดโนเสาร์เป็นสัตว์เลื้อยคลาน แต่จริงๆแล้วนะครับไดโนเสาร์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความก้ำกึ่งระหว่างสัตว์เลื้อยคลานและนก และชื่อของไดโนเสาร์เป็นชื่อที่เรียกสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่มีขนาดใหญ่ ที่เคยอาศัยครอบครองพื้นที่บนโลกอยู่ในช่วงยุคมีโซโซอิกนะครับและครอบครองพื้นที่บนโลกมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านปี ก่อนที่จะสูญพันธุ์ไปเมื่อ หกสิบห้า ล้านปีที่แล้ว และเราจะมาพูดถึงความจริงของไดโนเสาร์ที่หลายคนอาจจะยังเข้าใจผิด คำว่าไดโนเสาร์ในภาษาอังกฤษจะแปลว่าไดโนเสาร์ คนที่นำคำนี้มาใช้ก็คือเซอร์ริชาร์ดโอเวน เขาเป็นนักบัญชีวินวิทยา เป็นชาวอังกฤษนะครับ โดยที่นำภาษากรีกสองคำมาผสมกัน คำแรกที่นำมาก็คือ deinos ที่แปลออกมาว่าใหญ่จนน่าสะพรึงกลัว และคำที่สอง sauros ที่จะแปลว่าสัตว์เลื้อยคลาน เมื่อนำมารวมกันแล้วจะแปลว่าไดโนเสาร์ซึ่งก็มีหลายคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับไดโนเสาร์ไม่มากก็น้อย เพราะว่าไดโนเสาร์คือสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในมหายุคมีโซโซอิกทั้งหมด และจริงๆแล้วไดโนเสาร์คือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่บนพื้นดินเท่านั้นนะครับ ซึ่งสิ่งมีชีวิตบางตัวที่คล้ายกับไดโนเสาร์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำและสัตว์ปีก สิ่งมีชีวิตตัวนั้นเองก็ไม่ถือว่าเป็นไดโนเสาร์ เพราะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในยุคเดียวกันกับไดโนเสาร์เท่านั้นและถึงแม้ว่าไดโนเสาร์จะสูญพันธุ์ไปนานแล้ว สิ่งมีชีวิตตัวนี้ก็ยังฮิตมาจนถึงปัจจุบัน อาจจะเป็นเพราะว่าไดโนเสาร์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เต็มไปด้วยปริศนาและความอัศจรรย์ที่รอให้มนุษย์เราค้นหาความจริงให้มากกว่านี้ ถ้าเราจะพูดถึงประวัติการค้นพบไดโนเสาร์ในยุคแรก มนุษย์เราค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์มาเป็นเวลานับพันปีแล้วนะครับ แต่ในช่วงเวลานั้นยังไม่มีใครเข้าใจว่าซากดึกดำบรรพ์ที่ค้นพบคืออะไรกันแน่ เพราะมันก็ไม่เหมือนกับซากของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในช่วงเวลานั้น ซึ่งก็เป็นปริศนาให้กับคนในยุคนั้นเป็นอย่างมาก และทำให้เกิดการคิดไปเองของผู้คน เพราะในประเทศจีนพวกเขาคิดว่านี่คือกระดูกของมังกร แต่ชาวยุโรปเชื่อว่าคือซากของสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปในช่วงน้ำท่วมโลก หลังจากนั้นก็มีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์มาเรื่อยๆ จนถึงปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง นักธรณีวิทยาชาวอังกฤษที่มีชื่อว่ากิเดียนแมนเทล แมนเทลได้พบกับซากไดโนเสาร์ชนิดแรกของโลก และก็ได้ตั้งชื่อว่าอีกัวโนดอน พอซากที่เขาเจอนะครับ มีลักษณะคล้ายกับโครงกระดูกของอีกัวน่าในปัจจุบัน หลังจากนั้น สอง ปีต่อมา ศาสตราจารย์ด้านธรณีวิทยา เขามีชื่อว่าวิลเลียมบัคแลนด์ ซึ่งเขาประจำอยู่มหาลัยออกฟอร์ดนะครับ เขาเป็นคนแรกที่อธิบายและตีพิมพ์เกี่ยวกับไดโนเสาร์ออกไป ในวารสารทางวิทยาศาสตร์ โดยจะเกี่ยวกับไดโนเสาร์ชนิดเมกาโลซอรัส ในช่วงเวลานั้นการศึกษาซากดึกดำบรรพ์จำพวกกิ้งก่าขนาดใหญ่ก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากนักวิทยาศาสตร์ทั้งในยุโรปและอเมริกา หลังจากนั้นในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง เซอร์ริชาร์ดโอเวน เขาสังเกตว่าซากดึกดำบรรพ์ขนาดใหญ่ที่ถูกค้นพบนั้นมีลักษณะหลายอย่างร่วมกัน เขาจึงบัญญัติคำว่าไดโนเสาร์เพื่อจะให้สัตว์เหล่านี้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ริชาร์ดโอเวน เขายังได้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติขึ้นมา สถานที่ตั้งนะครับ อยู่ที่เซาท์เคนซิงตัน ในกรุงลอนดอนนะครับ ที่เป็นการแสดงซากของไดโนเสาร์ รวมถึงหลักฐานทางธรณีวิทยา และชีววิทยา ซึ่งก็มีอยู่มากมายที่จัดแสดงขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนจากเจ้าชายอัลเบิร์ตแห่งแซคโคเบิร์กโกธา โดยที่เจ้าชายเป็นพระสวามีของสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียแห่งราชอาณาจักร หลังจากนั้นนะครับ เริ่มมีการค้นหาซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์ที่อยู่ทุกทวีปทั่วโลก รวมถึงทวีปแอนตาร์กติกา ในปัจจุบันนี้นะครับ นักสำรวจซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ก็มีอยู่มากมาย ซึ่งทำให้มีการค้นพบไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่จำนวนมาก และมีการประเมินว่ามีการค้นพบไดโนเสาร์ชนิดใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งชนิดในทุกสัปดาห์ สถานที่ส่วนใหญ่ที่มีการพบซากของไดโนเสาร์ ซึ่งเรียกว่าเป็นทำเลทองเลยนะครับ และช่วงเวลาปัจจุบันพบอยู่ทางตอนใต้ของทวีปอเมริกาใต้ โดยเฉพาะประเทศอาร์เจนตินาและประเทศจีน ลักษณะของไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ที่พวกมันมีผิวหนังปกคลุมเป็นเกล็ด เช่นเดียวกับงูและจระเข้ รวมถึงเต่าด้วย นักสำรวจยังพบว่ากระเพาะอาหารของไดโนเสาร์กินพืชมักจะมีขนาดใหญ่ ซึ่งก็ยังพบอีกว่าไดโนเสาร์จะกินก้อนหินเข้าไปช่วยย่อยพืชด้วย สาเหตุมาจากเซลลูโลสของพืชทำให้ย่อยช้าลง ส่วนไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับ ย่อยอาหารเร็วกว่า แต่ทว่าในความเป็นจริง ข้อมูลเกี่ยวกับไดโนเสาร์ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัด เพราะไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปนานแล้วซึ่งก็เหลือแค่ซากให้เราสำรวจ ทำให้นักบัญชีวิทยาต้องสันนิษฐานข้อมูลจากซากของไดโนเสาร์ที่ได้มา ไม่ว่าจะเป็นการสันนิษฐานพฤติกรรมของไดโนเสาร์และการล่าเหยื่อของมัน รวมถึงการดำรงชีวิตของไดโนเสาร์ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ทุกอย่างที่เรารู้ก็อาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดนะครับ เพราะนักสำรวจบางคนก็บอกว่าไดโนเสาร์จริงๆแล้วจะมีขนด้วย ขนที่ไดโนเสาร์มีจะเยอะหรือไม่เยอะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ไดโนเสาร์ด้วยนะครับ และการจำแนกไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ถูกแบ่งออกเป็นสองอันดับใหญ่ๆ ซึ่งจะแบ่งตามลักษณะโครงสร้างของกระดูกเชิงกรานนะครับ ชนิดแรกถูกเรียกว่าชอริเชียน ที่จะเป็นจำพวกสัตว์เลื้อยคลานแบบกินพืชและกินเนื้อ อันดับที่สองถูกเรียกว่าออนิทิเชียน จะเป็นไดโนเสาร์กินพืชทั้งหมด ซอริเชียนจะมาจากภาษากรีกนะครับ ที่แปลว่าสะโพกสัตว์กิ้งก่า จะเป็นจำพวกไดโนเสาร์ที่คงโครงสร้างของกระดูกเชิงกรานตามบรรพบุรุษของพวกมัน ชอริเชียนนะครับ จะเป็นไดโนเสาร์เทอโรพอด รวมถึงไดโนเสาร์คอยาวกินพืช หรือซอโรพอด ส่วนออนิทิเชียน ในภาษากรีกจะแปลว่าสะโพกใหญ่ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไดโนเสาร์เดินสี่ขาที่กินพืช บรรพบุรุษของไดโนเสาร์ก็คืออาร์โคซอร์ ซึ่งไดโนเสาร์เริ่มแยกตัวออกจากอาร์โคซอร์ที่อยู่ในยุคไทรแอสซิก ไดโนเสาร์ชนิดแรกถือกำเนิดขึ้นประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้านปี หรือประมาณ ยี่สิบ ล้านปี หลังจากที่เกิดการสูญพันธุ์ในยุคเพอร์เมียน หรือไทรแอสซิก ในยุคนั้นนะครับ สิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกเสียชีวิตไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นนะครับ สายพันธุ์ไดโนเสาร์แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว หลังจากยุคของไทรแอสซิก พูดได้ว่าเป็นยุคทองของไดโนเสาร์เลยก็ว่าได้ ที่อยู่ในยุคจูราสสิกและยุคครีเทเชียส ในยุคนี้นะครับ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่า หนึ่ง เมตร จนถึง หกสิบห้า ล้านปีที่แล้ว การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้นในยุคครีเทเชียสและยุคเทอร์เทียรี ที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปจากโลก แต่ก็เหลือเพียงไดโนเสาร์บางสายพันธุ์ และกลายเป็นบรรพบุรุษของนกในปัจจุบันเราจะขยายคำว่ามหายุคมีโซโซอิกนะครับ ยุคนี้จะเกิดขึ้นเมื่อ หกสิบห้าถึงสอง ร้อยยี่สิบห้า ล้านปีก่อน ในมหายุคมีโซโซอิกนะครับ จะมีอยู่ สาม ยุคด้วยกัน ยุคแรกไทแอสซิก ยุคที่สองจุราสสิก ยุคที่สามครีเทเชียส ในยุคของไทแอสซิก การครอบครองโลกของไดโนเสาร์ในยุคนี้จะมีป่าอยู่จำนวนมาก ซึ่งพืชตระกูลที่ใช้สปอร์ในการขยายพันธุ์ประสบความสำเร็จอย่างมาก และมีวิวัฒนาการสูงสุดในยุคนี้ถือว่าสัตว์ใหญ่ยังไม่เยอะมาก แต่มีอยู่หนึ่งตัวก็คือสัตว์ปีกที่เป็นแมลงปอยักษ์ที่มีปีกกว้างถึงสองฟุต และถูกเรียกว่านักล่าแห่งเวหาชนิดเดียวของยุคนี้ เพราะในช่วงปลายยุคเปอร์เมียนทำให้สัตว์เลื้อยคลานจำนวนมากสูญพันธุ์ แต่ก็มีบรรพบุรุษของไดโนเสาร์ที่เหลือรอดมาได้บรรพบุรุษของไดโนเสาร์ก็คือทีโคดอนนะครับ มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่เดินด้วยขาหลัง ซึ่งในยุคนี้ถือว่าไดโนเสาร์ขยายพันธุ์ได้อย่างมากมาย ไดโนเสาร์ในยุคแรกเป็นพวกเดินสองขานะครับ ยกตัวอย่างพาซิโอซอร์ เป็นไดโนเสาร์กินพืชคอยาว ที่เป็นบรรพบุรุษของโซโลพอดหรือเจ้าซีโลไฟซิสนะครับ ส่วนบรรพบุรุษของไดโนเสาร์กินเนื้อ เป็นนักล่าสองขาที่มีความสูงประมาณหนึ่งเมตร ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความคล่องแคล่วสูง จะมีความสูงกว่าซินน็อกดาตัสหรือเจ้าอีริโทซูคัสที่มีคอยาวประมาณสิบห้าฟุต ซึ่งมีกรามขนาดใหญ่ และแข็งแรงกว่านักล่าอื่นๆ ที่พวกมันตัวเล็ก เป็นเพราะว่าพวกมันต้องวิวัฒนาการตัวเอง ให้สามารถหลบหนีได้ และในที่สุดไดโนเสาร์ก็กลับมาครองโลกอีกครั้ง จนมาถึงยุคจุลาสสิก ไดโนเสาร์สามารถครองโลกได้สำเร็จที่อยู่ในช่วงปลายของยุคไทแอสซิก และเมื่อมาถึงยุคจุลาสสิกนะครับ ไดโนเสาร์ก็สามารถขยายพันธุ์ไปทั่วโลกได้ ซึ่งในยุคนี้ถูกปกคลุมไปด้วยป่าและพืชขนาดยักษ์ ตัวอย่างก็จะเป็นต้นสนและเฟิร์น และในช่วงเวลานี้ที่เป็นยุคกลางนะครับ พืชที่มีดอกเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งก็ถือว่าเกิดการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตและพืชเป็นจำนวนมากและยุคนี้นับได้ว่าเป็นยุคของไดโนเสาร์คอยาวที่เป็นตระกูลซอโรพอด ส่วนไดโนเสาร์ขนาดยักษ์ที่เรารู้จักกันก็คือเจ้าแบคคิโอซอรัสและเจ้าดิโพโดคัส รวมถึงอะแพโทซอรัสหรือที่เรียกกันบอนโทซอรัส และมีสิ่งมีชีวิตอีกมากมายที่เกิดขึ้นในยุคนี้ ต่อมาจะเป็นของยุคครีเทเชียส ในยุคนี้ถือว่าเป็นยุคของสัตว์เลื้อยคลานที่มีวิวัฒนาการอย่างมาก ในสหรัฐอเมริกา มีการค้นพบสัตว์ทะเลที่เคยอยู่ในยุคเดียวกันกับไดโนเสาร์ที่เป็นพวกพีซีโอซอร์ ตัวอย่างเช่น อีลาสโมซอรัส และกิ้งก่าทะเลโมซาซอร์ รวมถึงอาเคลอนที่เป็นเต่าทะเล และก็มีสัตว์ปีกขนาดใหญ่นะครับ ก็คือเคอาโทโคลุส ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ มีปีกยาวถึง สิบห้า เมตร และสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่ก็จะมีเจ้าไทรันโนซอรัส และอัลเบอร์โตซอรัส ส่วนสัตว์กินพืชนะครับ ก็จะมีอีกัวโนดอน ไซเซราทอป และแองคิโลซอรัส ต่อมาไม่นานหลังจากนั้นก็เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปจนหมด ทำให้เกิดยุคทองของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดตรงไหนนะครับ เพื่อนๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ